เพราะ10โครงการเนี่ยวงเงินทั้งหมดมัน 248,624 ล้านบาท ซึ่งไม่ใช่งบประมาณนิดหน่อยนะครับเฉพาะนี่ทุจริตนะครับเราได้เห็นตระหนักถึงความ สำคัญและร้ายแรงของปัญหาการทุจริตที่ทำให้ประเทศชาตินี้จะเสียหาย เอกสารที่ผมให้ไปเนี่ยนะครับ เป็นการสรุป เรื่องที่ผมเคยสอบสวน แล้วก็มี เอกสารประกอบ โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ส่งหน่วยงานได้ส่งมาให้ ใบแรกเนี่ยทั้งหมด ท่านประยุทธ์ยังไม่รู้นะอันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่ารัฐบาลเองเนี่ยยังไม่รู้เราจะส่งสัญญาณให้รัฐบาลไปจัดการ ขอให้ท่านนายก ตั้งคณะกรรมการหรือคณะกรรมการมีอยู่แล้วพิเศษไปสะสางเรื่องนี้เพราะ10โครงการเนี่ยวงเงินทั้งหมดมัน 248,624 ล้านบาท ซึ่งไม่ใช่งบประมาณนิดหน่อยนะครับเฉพาะนี่ทุจริตนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโครงการ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงในระยะ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหมากาบเยอะแล้วก็มีเรื่องยาวนาน และหาคนจัดการให้ยุติไปเนี่ยไม่ได้สำเร็จสักที แม้ว่าในสมัยพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการดำเนินการแก้ไขกฎหมายเพื่อป้องกันและก็ปราบปรามอย่างรุนแรง เข้มงวด 2554 ในกฎหมายปปช.ซึ่งผมเป็นรองประธาน คณะกรรมาธิการวิสามัญแก้ไขกฎหมายแล้วก็เป็นประธานอนุอยู่ด้วยเราได้เห็นตระหนักถึงความ สำคัญและร้ายแรงของปัญหาการทุจริตที่ทำให้ประเทศชาตินี้จะเสียหายรวมไปถึงกระทบถึงความมั่นคง ทางการเมืองคือความแตกแยก เพราะ มีการเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เอาเงิน ภาษีประชาชนไปใช้ในทางการเมือง ซึ่งไม่ชอบนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งกัน รวมทั้งความเอารัดเอาเปรียบกันระหว่างกลุ่มคนที่ใกล้ชิด กับกลุ่มการเมืองก็ดีกลุ่มอิทธิพลหัวจัดหัวในกระทรวงทบวงกรมต่างๆแล้วก็มีบริษัท 4-5 บริษัทที่ประมูลงานได้โครงการรถไฟฟ้าก็อยู่อย่างเงี้ยคนอื่นคนนอกเข้าไม่ได้เนื่องจากคนเหล่านี้มีเส้นสายโยงใหญ่กันอยู่เป็นอิทธิพลกลุ่มอิทธิพล เพราะฉะนั้นในโครงการเหล่านี้มันจะมีความเป็นมาเป็นไปของเรื่องของมัน ถึงได้เกิดความเสียหายมากมายขนาดนี้ ประการที่2ใบที่2นะครับที่ผมให้ไปเนี่ยต้องให้เครดิตกับท่านนายกประยุทธ์นิดนึง หลังจากที่สปท.ได้ตั้งขึ้นมาแล้วก็มีตั้งอนุกรรมาธิการปราบโกง มีพลเอกพระจุลตามประทีปผมก็เข้าไปช่วยเพื่อนผมคือพลเอกพระจุล ผมไม่ได้ช่วยทหารนะครับผมพูดประกาศจริงๆเลยผมไปช่วยพลเอกพระจุลเพื่อนผม ไปช่วยสอบสวนว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่4เรื่องใหญ่ๆ 1เรื่องคลองด่าน ไม่เห็นด้วยกับกรณีที่ ศาลตัดสินปุ๊บรีบจ่ายปั๊บ แต่เรื่องของ การทุจริตของการแก้สัญญาของ AIS ในขณะนั้น ศาลตัดสิน6 ปีแล้วศาลฎีกาแผนกอาญาการเมืองคือศาลสูงสุดของศาลอาญาตัดสินแล้วเนี่ยไม่มีคนไปบังคับคดีปล่อยล่วงเลยมา6 ปีซึ่งทำให้เราเนี่ยเห็นความไม่ชอบมาพากลของกระบวนการบังคับใช้กฎหมายไม่ได้เข้มงวดและเลือกปฏิบัติ และเงินจำนวนนั้นไม่ใช่นิดหน่อยนะครับเฉพาะโครงการนั้นโครงการเดียว เราต้องเรียกเก็บ และ บังคับคดีทั้งหมด 200,000 กว่าล้านในคำพิพากษาของอ.1/2553 ตัดสินเมื่อปี 2553 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตั้งแต่ต่อมาถึงสมัยยิ่งลักษณ์ก็ไม่ทำอะไรจนกระทั่งมาให้ท่านนายกสุยุทธ์ช่วย ท่านนายก ประยุทธ์ช่วยจัดการให้ ก็ได้ผลว่าท่านก็สั่งการตามที่เราเสนอไปในคณะอนุปราบโกง ก็ได้เสาคืนมา 120,000 ล้านเดิมที AIS ไม่ยอมให้ อ้างว่าไม่ใช่เสา ที่จะต้องหมดต้องคืนให้กับรัฐตามสัญญา และสุดท้ายเราก็ได้ค่าเช่ากับค่าเชื่อมต่อสัญญาอีกเดือนละ900 บาทอีกปีละนับหมื่นล้านบาท อย่างเงี้ยต้องชมว่าท่านนายกท่านกล้าตัดสินใจแล้วทำ อีกทั้ง มันมีโครงการเกี่ยวกับเรื่อง บ่อบำบัดน้ำเสีย ท่านก็ เห็นชอบเข้าครม.ตามรายงานที่คณะสปท.ทำไปให้ระงับการจ่ายเงินงวดที่2ก็ประหยัดเงินไปได้ 6,000 ล้านและยังตามไปยึดอายัดทรัพย์อีก 20,000 กว่าล้าน ที่เคยจ่ายไปแล้วด้วยอันนี้ก็ต้องชมว่าท่านกล้าตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็โครงการที่3ท่านก็สั่งไปแล้วแต่ว่า ท่านวิษณุเครืองามท่านสั่งงานต่อยังไงไม่ทราบคือ เครือข่ายของ King Power ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้มาชี้แจงว่าได้มีการลงตรวจสอบ ทั้งบัญชีทั้ง ระบบทั้งสัญญาทั้งอะไรทั้งหมด5ชุดในการตรวจสอบเรื่อง King Power อยู่ก็ต้องปล่อยให้กระบวนการของหน่วยงานเขาทำไป ก็ต้องคงต้องรายงานให้ท่านนายกเขาทราบอีกทีหนึ่งเขาก็มาชี้แจงไปเมื่อวานนี้ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของ เกินการทุจริตจากการขายหุ้น ไม่จะถือเป็นการทุจริตแต่ว่าเป็นการบังคับคดีตามคำพิพากษาของอ.1 กรณีเรื่องโอ๊กเอม ที่ซื้อหุ้น จาก ทักษิณชินวัตรกับ บริษัททักษิณก็คือทั้งคุณหญิง ราคาหุ้นละบาทแล้วก็ไปขายนอกตลาด49 บาทกว่าอันนี้ศาลฎีกาแผนกอาญาทางการเมืองถือว่าเป็นความผิดและต้องชำระหุ้น รายละ 941 ล้านบาทขณะนี้ ท่านนายกสั่งให้ดำเนินการแล้วอยู่ในขั้นตอนที่สอตช.ต้องไปแบ่งงานกันต่อว่า ใครต้องทำอะไรบ้างและเรียกเก็บบังคับคดีนี้ยังไงแล้วก็ปปง.จะเป็นคนดำเนินการต่ออย่างไร ในขบวนการ4เรื่องนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นกฎหมายที่มีอายุความ เลยจำเป็นต้องใช้กฎหมายปปง.เข้าจัดการยึดอายัดทรัพย์ ทั้ง4โครงการนี้เลยขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่ดำเนินการอยู่ก็ต้องชมว่าที่ท่านทำไปแล้วเนี่ยนะครับจำนวนเงินที่ท่านต้องเรียกกลับคืนมาเนี่ยแต่ยังไม่ครบนะครับเป็นวงเงิน 202,882 ล้านบาท แล้วที่ได้มาแล้วคือทรัพย์สินคือเสา 120,000 ล้านแต่ King AS ยังสงวนท่าที สงวนสิทธิ์ที่จะฟ้องว่ายังเป็นเสาของเขาอยู่แต่ให้บริษัทลูก AWN มาเซ็นสัญญาเช่า ก็เป็นการเล่นเทคนิค ถ้าวันข้างหน้าเกิดมีเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือหน่วยงานที่ดูแลเรื่องกฎหมายไม่ดี เงินที่เราได้มากับเสาที่เป็นของรัฐตามสัญญาเนี่ยดีไม่ดีหลุดมือไปหา AIS เหมือนกันก็เนี่ยนี้เราก็พูดในที่ประชุมว่า ให้ AIS ถอน คำสงวนสิทธิ์ออกไม่งั้นจะใช้กฎหมายปปง.เล่นงาน AIS เลยขณะนี้เขากำลังทำอยู่นะครับก็ขอว่ารายละเอียดพูดไม่ได้เพราะเนื่องจากเป็นกฎหมายปปง.เขาต้องเป็นคนแถลงเอง เพราะนั้นวันนี้ที่ผมแถลงก็คือ2ประเด็น ประเด็นแรก ท่านนายกยังไม่ทราบว่ามีอีกกี่เรื่อง ที่มันทุจริตกันมโหฬารนี่ไม่รวมที่เรื่องที่กำลังเป็นข่าวนะครับที่ซื้อเครื่องบินและเครื่องบินเสียหายเท่าไหร่มีเงินสินบนเท่าไหร่ รวมทั้ง ของปตท.รวมทั้งของ TOT รวมทั้งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงและการท่าอากาศยาน ทั้งหมดเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจ ที่มีการทุจริตมโหฬาร สองหน่วยงานสอง หน่วยงานพวกนี้ควบคุมดูแลโดยหุ้นส่วนใหญ่คือกระทรวงการคลัง เวลามีเรื่องที่ไรกระทรวงการคลังจะไม่ค่อยได้แก้ปัญหาและอีกเจ้าหนึ่งก็คือเจ้าปัญหาก็คือกระทรวงคมนาคม ซึ่งเป็นกระทรวงที่คุมรัฐวิสาหกิจเยอะที่สุด และเป็นกระทรวงที่มีการทุจริตมากที่สุดแต่เวลามีเรื่องขึ้นมานี่เจ้ากระทรวงก็ดีลูกปลัดกระทรวงกรรมการหายหมดเลย หายตาหน้าหายตาหมดเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้นะครับ สองประเด็นที่ผมนำเสนอนี้คือหัวข้อ ที่บอกรวบรวมไว้ตาม ที่เคยสัญญากับสื่อมวลชนว่าจะเปิดเผยให้สาธารณชนได้รับทราบ อีกทั้ง ต่อไปจะนำประเด็นรายละเอียดของแต่ละโครงการว่า ใครบ้างเกี่ยวข้อง และมีใบเสร็จด้วย อันนี้จะนำมาเสนอนะครับวันนี้ผมจะเรียนให้เป็นตัวอย่างนิดๆบางเรื่อง